สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะทำคอนเทนต์ลงชุมชนนะคะ ก็ทั้งสัปดาห์เลยแต่ว่าอันนี้เป็น day one เราจะไปที่ไหนกันคะเพื่อนๆจะนะ
ไปโรงพยาบาลจะนะครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะ ก็รอเขามารับนะคะ อยู่ใต้ตึกแดงค่ะ เย้เย้เย้
อย่ารอช้าไปขึ้นรถกันเลยนะคะ
นี่นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลจะนะ โดยเขาก็จะส่งรถตู้มารับพวกเราสามคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราชอบมากๆเลย มีหน้าที่นั่งไปแล้วก็เกือบจะหลับไปแล้วนะคะ อ่ะบายบายกล้องหนึ่งกลุ่ม เออเจ
ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนเนาะว่าการลงชุมชนครั้งนี้อยู่ในวิชาสัมผัสชนบทไทยเนาะซึ่งเป็นของแพทย์ชนบทของเรานี่เอง ก็ไปเพื่อศึกษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าดูการทำงานในโรงพยาบาลนั้นๆเนาะเพื่อให้เราเข้าใจเขามากยิ่งขึ้น โดยเราจะมาที่นี่ทุกปีเลย
แล้วเราก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลจะนะกันแล้ว โดยโรงพยาบาลจะนะตั้งอยู่ที่ถนนราชบำรุง หมู่สอง ตำบลบ้านนา อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา โดยโรงพยาบาลจะนะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการเรียนรู้แพทยศาสตร์ชนบทของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อีกด้วยนะ
โหสุดยอดไปเลย มาถึงแล้วจ้าทุกคน
แท้แดมนี่นะคะก็คือที่พักของพวกเราทั้งสามคนนะ ดูสิสบายมากเลย มีทุกอย่าง นั่นพี่วินนี่กำลังจะแย่งเตียงเรา เราไม่ให้หรอก
ก็ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาเดินชมโรงพยาบาลจะนะกันค่ะ
โอเคค่ะ
ครับพึ่ง
น้องตองอธิบายเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นสวนสมุนไพรที่อยู่บริเวณตึกเขียวของโรงพยาบาลจะนะนะคะ เอ่อมาที่ชนิดแรกไพรสรรพคุณก็คือแก้เหน็บชาปวดท้องโรคผิวหนัง แล้วก็ชนิดที่สองนะคะ ก็คือเป็นเป็นส้มที่ชอบล้างค่ะ เพราะว่า
อ๋อส้มอะไรคะ
ส้มปล่อย
อ๋อ
ได้มุกมาจากพี่นี่ และนี่ก็คือโรงครัวของโรงพยาบาลนะคะ ที่พวกเราทั้งสามคนได้มาฝากท้องไว้ตลอดการอยู่ที่นี่เลยนะครับ
ก็ตอนเช้านะคะ ก็เป็นเวลาเดินทางที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็นี่คือข้าวเที่ยงของพวกเรานั่นเองค่ะ มื้อแรกที่โรงพยาบาลจะนะเลี้ยงนะคะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน มีอะไรบ้างนะทุกคน
น่าจะต้มยำ ต้มยำ ต้มยำ
ต้มยำ
ปลาทูผัดพริกแน่เลย
โอ้โหน่ากิน
นี่ก็เป็นบรรยากาศจากระเบียงชั้นสองที่ห้องของเรานั่นเองค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
วันที่สองนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักจะนะให้มากขึ้นกันค่ะ โดยคำขวัญก็คือ นกเขาชวาเสียง สำเนียงสกอม วัฒนธรรมหล่อหลอม ออมทรัพย์เด่นดังค่ะ
ก็สำหรับวันที่สองนะคะ เปิดมาด้วยพี่อสมพาเราออกไปกินข้าวเช้าค่ะ ก็เว้นๆไปตอนเช้ากันเลยนะคะ ไปกันเลย
เพื่อนๆเห็นตรงนั้นหรือเปล่าคะ ตรงนั้นก็คือกรงนกเขาชวานั่นเอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอจะนะนะครับ ฟิว
ก็นี้เป็นบริเวณบ้านที่เราไปทานข้าวเช้านะคะ ก็สังเกตว่าชาวบ้านก็นิยมเลี้ยงนกเขาเป็นจำนวนมากเลยเนาะ
อาหารเช้าของพวกเรานั่นก็คือ ข้าวยำนั่นเอง ซึ่งจะเลือกกินกับไก่ทอด ไข่ต้มหรือว่าผักสดก็ได้นะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ทานเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยไหมคะน้องตอง
อร่อยมากๆ แล้วก็อิ่มมากด้วยน้องพิมพ์
ราคาเท่าไหร่คะทุกคน
สิบห้าบาทเองถูกไหม
อืมถูกมากเลยค่ะ แล้วไก่ทอดนะคะเท่าไหร่
ไก่ทอดก็มีหลายราคานะคะ ก็จะมีอย่างเช่นน่องก็สิบห้าบาท ถ้าสะโพกก็ยี่สิบบาท
นี่ก็คือแถวบริเวณหน้าร้านไก่ทอดที่เราไปกินนะคะ
บายบาย เจอกันบนรถนะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่บนรถเรียบร้อยก็มีพี่มินนี่ แล้วก็น้องตองค่ะ อุ้ยนั่งท่าเท่มากเลยนะคะ น้องตองเราเนี่ย แล้วเราก็มุ่งหน้าสู่แหล่งเรียนรู้ที่จะทำความรู้จักนกเขาชวาให้มากขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่ ดี โอ พี Pepsi Farm นั่นเองค่ะ เป็นฟาร์มเลี้ยงนกเขาชวาเพื่อการส่งออกและการแข่งขันนะคะ ก็เราไปคุยกับคุณลุงเจ้าของฟาร์มกันเลยค่ะ
นี่นะคะ คุณลุงเจ้าของฟาร์มก็ได้พาพวกเราไปชมกับกรงผสมของนกเขาชวานะคะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า นกตัวนั้นราคาถึง
สองล้านบาท โอ้
เป็นราคาที่สูงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคุณลุงเจ้าของฟาร์มก็ได้ตัดสินใจที่จะเก็บน้องไว้ เพราะว่าน้องเป็นนกที่แข่งขันชนะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณลุงตลอดมานะคะ เหมือนกับว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจค่ะ
จากการที่ได้พูดคุยกับคุณลุงนะคะ ก็ทำให้ทราบว่าการเลี้ยงนกเขาชวาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวจะนะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน แล้วก็เป็นมรดกที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ โดยคุณลุงนะคะ ก็นำรายได้เหล่านั้นไปต่อยอดผ่านการสร้างโรงเรียนสอนศาสนาหรือโรงเรียนปอเนาะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเด็กๆในละแวกนั้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ
ตอนบ่ายเราก็มาต่อกันที่สถานที่เที่ยวยอดฮิตของจะนะในตอนนี้ ก็คือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหรือว่าเมืองลิวงนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะคณะก็พามาที่
เมืองลิวงเย
เย่เรียก่ว่าก็คือเปรียบดัง
อะไรนะสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะ บรรยากาศรอบๆกันอ่า
ดูบรรยากาศรอบๆเสร็จแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันค่ะ และแล้วก็ถึง Day สามกันแล้วนะ ก็เราจะลงชุมชนแล้วก็สัมภาษณ์พี่ๆอสมเริ่มแรกก็ซีลแมสกันก่อนเลย แล้วก็ขึ้นรถเพื่อเดินทางไปเยี่ยมบ้านกันสำหรับการเยี่ยมบ้านเนาะเราก็จะไปดูความเป็นอยู่ของเขา ถามอาการเจ็บป่วยที่เป็นติดตามการรักษารวมทั้งดูถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้วยเนาะเริ่มแรกพี่ๆอสมก็จะเล่าให้เราฟังคร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้น และพี่หมอก็จะพูดคุยกับคนไข้ แล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดโอกาสให้เราได้พูดคุยกับคนไข้ค่ะ พอเราเยี่ยมบ้านเสร็จหลังหนึ่งเราก็จะมาสรุปต่อกันบนรถค่ะ
สำหรับเรื่องราวน่ารักในวันนี้นะคะ เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณยาย ก็ถามคุณยายว่าเป็นอะไรมั่ง คุณยายก็ตอบด้วยการเล่นมุกว่า ยาไม่รู้เป็นไรลูก หูไม่ค่อยเห็น ตาไม่ค่อยได้ยิน แล้วก็ตอนจะกลับนะคะ คุณยายก็บอกเราว่ามาหาอีกนะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่มาเยี่ยม ก็คือเราฟังแล้วแบบใจฟูมากเลยทุกคน
คุณยายน่ารักมาก ต่อมานะคะเราก็จะมาคุยกับพี่ๆอสมกัน ซึ่งอสมก็คือย่อมาจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ ก็พี่ๆอสมนะเป็นด่านหน้าเลยค่ะในการป้องกันแล้วก็ควบคุมเนาะ เพราะว่าแบบพี่เขาก็อยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านมากที่สุด เวลามีอะไรชาวบ้านก็จะปรึกษาพี่ๆเขาก่อนเนาะ นับว่าเป็นอาชีพที่ทำด้วยใจมากเลยนะคะ ทุกคน เพราะงานพี่เขาหนักมาก แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆอสมด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ ก็ดำเนินมาถึงวันที่สี่กันแล้วนะทุกคน เราไปที่ เอ็น ซี ดี Clinic หรือ Non-Communicable Disease เนาะ ซึ่งโรคนี้เกี่ยวกับพวกเบาหวานไขมันความดันเป็นต้นเนาะ โดยครั้งนี้พี่หมอจะให้เราถามผู้ป่วยโดยตรงเลยก่อนที่ผู้ป่วยจะเข้าไปเจอกับพี่หมอเนาะ โดยคำถามก็คือถามดูแลโดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง คำถามก็คือ I F F E I ก็คือไอเดียเนาะ ถามว่าแบบเขาคิดว่าเขาเป็นอะไร feeling คือตอนนี้เขารู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ฟังก์ชันคือ เออสิ่งที่เขาเป็นอยู่อ่ะ มันกระทบการทำงานชีวิตประจำวันเขายังไง แล้วก็ expectation ก็คือเขาคาดหวังอะไรกับการรักษาครั้งนี้เนาะ ก็ระหว่างรอพี่หมอพอถามคำถามนี้เสร็จแล้วก็คุยกับ คุณป้าเรื่อยเปื่อยเนาะว่าเออคุณป้ามายังไง อายุเท่าไหร่ ทำอาชีพอะไร แล้วก็แบบถามจิปาถะต่างๆเนาะ แล้วก็พอพี่หมอเรียกคนไข้เข้าไปเนาะ เราก็เข้าไปในห้องด้วย แล้วพี่หมอก็ถามเราว่าถามอะไรผู้ป่วยบ้าง แล้วเราก็แบบตื่นเต้นมากเพราะเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรก แต่ว่า คุณป้าก็น่ารักให้ความร่วมมือการตอบคำถามอย่างดีค่ะ
ส่วนในตอนบ่ายเนี่ยเราได้รับฟังประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลในชุมชนจากแพทย์รุ่นพี่ โดยนอกจากที่พี่โบกับพี่ลินจะเล่าประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลชุมชนแล้ว ยังแนะนำพวกเราในเรื่องการเรียนตั้งแต่ชั้นพรีคลินิกไปจนถึงชั้นคลินิก ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการเป็นนักศึกษาแพทย์ของเราได้เยอะสุดๆไปเลย แถมพี่ๆเนี่ยยังแอบขายตรงสาขาวิชาศาสตร์ครอบครัวให้กับเราอีกด้วยนะ
พี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงวันที่ห้าแล้วทุกคนก็ Home Health Care ก็คือเราจะเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงเนาะ ซึ่งหลักการเยี่ยมบ้านก็คือใช้หลักการ In Home Triple S ก็ใช้คำถามเหล่านี้ถามเขาเลยเนาะ แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือผู้ดูแลเนาะ เราต้องใส่ใจเขาว่าเขารับภาระตรงนี้ไหวไหม เขาเครียดไหม เพราะว่าตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดเขาเครียดเขาก็อาจจะเกิดอันตรายกับผู้ป่วยได้เนาะ ช่วงบ่ายนะคะก็จะทำกิจกรรม Design Thinking นั่นเองค่ะ Design Thinking นะคะก็คือกระบวนการคิดเพื่อแก้ไขปัญหาให้ถูกจุด ตลอดจนพัฒนาแนวคิดใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาที่ตั้งไว้นะคะ โดยเราจะนำตัวเองเข้าไปยังจุดนั้น เพื่อให้เข้าถึงเข้าใจปัญหามากที่สุดค่ะ และเราก็จะมีการวางแผนถึงข้อดีข้อเสียความยากง่ายของการแก้ไขปัญหา แล้วก็วัตถุประสงค์ของการแก้ไขปัญหาว่าสามารถแก้ได้ตรงจุดหรือไม่ เราสามคนนะคะก็ช่วยกันคิดกัน แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าปัญหาที่เราเลือกก็คือปัญหาความล่าช้าของ เอ็น ซี ดี Clinic ในโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ในการคิดครั้งนี้นะคะ ก็มีพี่หมอโมจินะคะ ช่วยไกด์ให้เราตลอดเลย
และนี่ก็คือผลงานที่พวกเราทั้งสามคนได้ทดลองทำนะคะ
ก็เดินทางมาถึงวันที่หกแล้วนะ วันสุดท้ายนั่นเอง ก็วันนี้เขาจะให้เรามา present ว่าที่เราไปลงชุมชนมาตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ย เราไปทำอะไรบ้าง แล้วก็ดูคลิปของเพื่อนด้วยเนาะว่าแบบเพื่อนแพทย์ชนที่ไปโรงพยาบาลอื่นๆ โรงพยาบาลเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ แล้วก็ได้ present ของตัวเองด้วย หลังฟังเพื่อน present เสร็จ เราก็เตรียมตัวเพื่อเดินทางกลับกันค่ะ
จากการลงชุมชนครั้งนี้นะคะ พวกเราได้สัมผัสชนบทอย่างแท้จริง ทั้งในมุมมองของชาวบ้าน และในมุมมองของบุคลากรทางสาธารณสุข ถือได้ว่าพวกเราได้อะไรจากตรงนี้มากเลยทีเดียว แล้วเจอกันปีหน้านะ จะนะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go,
ซึ่งในการตัดคลิปนี้นะคะ จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีน้องตองกับพี่มินนี่ช่วยในการทำคลิปเพื่อเป็นประโยชน์แก่น้องๆนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องตองกับพี่มินนี่อีกครั้งนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย